สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรัศมีตระกูลคูศรีนะคะ ในรายวิชาพระพุทธศาสนานะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ความสำคัญของพระพุทธศาสนาและพุทธประวัตินะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนความสำคัญของพระพุทธศาสนาและพุทธประวัติ จะมีพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยกับพุทธประวัตินะคะ เรามาเรียนในเรื่องแรกกันก่อนนะคะ พุทธศาสนานะคะเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือวัฒนธรรมและประเพณีไทยส่วนใหญ่ มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาจึงเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยมีความแตกต่างจากชาติอื่น ในด้านของวัฒนธรรมและประเพณี วัฒนธรรมคือเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมของไทยที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนาได้แก่ การแสดงความเคารพโดยการกราบ การไหว้ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและเป็นการทักทายของคนไทย ประเพณี ส่วนใหญ่ในสังคมไทยมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เช่น ประเพณีแห่เทียนพรรษา โดยชาวบ้านจะหล่อเทียนและนำไปถวายวัด เพื่อใช้ระหว่างเข้าพรรษา ประเพณีชักพระ เป็นการรับเสด็จพระพุทธเจ้าที่เสด็จไปจำพรรษาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อแสดงธรรม โปรดพระพุทธมารดา เมื่อครบพรรษาจึงเสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ พุทธศาสนิกชนจึงไปรับเสด็จ ซึ่งประเพณีนี้เป็นประเพณีที่คนไทยปฏิบัติมาเป็นเวลานาน ด้านอุปนิสัย การนำหลักธรรมทางพุทธศาสนาไปปฏิบัติส่งผลให้คนไทยอุปนิสัยที่ดีงาม เช่น มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น มีความกตัญญูกตเวที มีความมีความซื่อสัตย์สุจริต รู้จักให้อภัย ลักษณะนิสัยดังกล่าวส่งผลให้คนไทยอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ด้านวิถีชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย มีความผูกพันกับพิธีกรรมทางศาสนา เช่น การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การทำบุญวันเกิด การอุปสมบท ก็คือการบวช จะมีทั้งเป็นบวชเณรและบวชพระ เพื่อตอบแทนบุญคุณของบิดามารดาการทำบุญครบรอบวันตาย อาชีพหล่อเทียนเป็นการผลิตเทียนโดยใช้ขี้ผึ้งที่ผ่านการเคี่ยว แล้วมาเทใส่หล่อเทียนเล่ม ซึ่งบรรจุด้วยพิมพ์รูปทรงกระบอก อยู่ภายในเมื่อเทียนแข็งตัวก็จะทำการขึ้นเทียน ถอดเทียนออกจากพิมพ์ และขั้นตอนสุดท้ายคือการตกแต่งเล่มเทียน การอุปสมบทคือการบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ผู้ที่จะบวชได้นั้น ต้องมีคุณสมบัติเบื้องต้นคือต้องเป็นผู้ชายที่มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป พุทธประวัติคือประวัติของพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของพุทธศาสนา พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระราชโอรส คือลูกชายของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา ซึ่งครองกรุงกบิลพัสดุ์เจ้าชายสิทธัตถะประสูติเมื่อวันที่ สิบห้า ค่ำเดือนหก หรือวันเกิดนั่นเอง ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปีภายหลัง ประสูติได้ ห้า วัน เจ้าชายสุทโธทนะ ได้คัดเลือกพราหมณ์จำนวน แปด คนมาทำนายพระลักษณะ โดย เจ็ด คนแรกได้ทำนายเหมือนกัน เป็นสองแนวทางคือ ถ้าอยู่ครองราชย์จะได้เป็นราชาที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเสด็จออกผนวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก มีเพียงพราหมณ์คนที่แปด ชื่อว่าโกธัญญะ ที่ทำนายว่าจะเสด็จออกผนวชอย่างแน่นอน พราหมณ์ทั้งหมดจึงได้ขนานพระนามว่าสิทธัตถะ แปลว่าผู้ประสบความสำเร็จตามต้องการ หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้เจ็ดวัน พระนางสิริมหามายาก็สิ้นพระชนม์ พระเจ้าสุทโธทนะโปรดให้พระนางมหาประชาบดีโคตมี ผู้เป็นน้าดูแลเจ้าชายสืบต่อมา เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้ เจ็ดพรรษาได้ตามเสด็จพระเจ้าสุทโธทนะไปในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ขณะที่พระราชบิดาทรงกำลังประกอบพิธีอยู่นั้น เจ้าชายสิทธัตถะประทับอยู่เพียงลำพังใต้ต้นหว้า พระองค์ได้ประทับ นั่งสมาธิอย่างสงบ เกิดเหตุอัศจรรย์ คือเมื่อเวลาผ่านไปเงาของต้นไม้ยังคงทอดเงาบังแสงแดด ให้พระราชกุมารอยู่ที่เดิม ไม่เคลื่อนคล้อยไปตามดวงอาทิตย์ สร้างความอัศจรรย์แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง เมื่อถึงวัยอันสมควรเจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยาต่างๆ ศิลปวิทยาการต่างๆในสำนักของครูวิศวามิตรด้วยความใส่ใจมุ่งมั่นจนสำเร็จวิชารอบรู้ในหลายสาขาเช่น ศาสนา วิชาการรบ การปกครอง จนเป็นที่ชื่นชมของอาจารย์และพระราชบิดา เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุ สิบหก พรรษาได้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา หรือพิมพา พระราชธิดาของพระเจ้าสุปปพุทธะ และพระนางอมิตา กษัตริย์แห่งกรุงเทวหะ ทั้งสองพระองค์อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และทรงมีพระโอรสหนึ่งพระองค์ พระนามว่าราหุล ในวันหนึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จประพาสอุทยาน หรือสวน และทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตสี่ คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ สมณะก็คือนักบวชนะคะ พระองค์ทรงเกิดความสลดพระทัยเมื่อทอดพระเนตรเห็น คนแก่ คนเจ็บ คนตาย ทรงคิดว่าเราอยู่ในวัง พระบิดาทรงเลี้ยงดูไม่ให้ลำบาก เราไม่เคยเจอสภาพของคนเช่นนี้ ชีวิตเราคงหนีไม่พ้นสภาพอย่างนี้แน่ เราจะหาทางแก้ไขอย่างไรดี ในขณะที่ทรงคิด พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นนักบวชรูปหนึ่ง มีกิริยาสงบเรียบร้อย ทรงเกิดความเลื่อมใส สนพระทัยในการเสด็จออกผนวช เพื่อแสวงหาทางให้หลุดพ้นจากความทุกข์ เจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวชเมื่อพระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษา เมื่อหาหนทางที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ ในวันนั้นเป็นวันที่พระนางยโสธราได้ประสูติพระโอรส เมื่อทรงทราบว่าพระโอรสประสูติจึงทรงอุทานว่าราหุล ซึ่งแปลว่าบ่วงเกิดขึ้นแล้ว ในเวลากลางคืน เจ้าชายสิทธัตถะจึงเสด็จออกผนวช โดยทรงม้ากันทกะ และมีนายฉันนะตามเสด็จที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา เพื่อแสวงหาทางแห่งการดับทุกข์ หลังจากทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา หมายถึงการทรมานร่างกาย ด้วยวิธีการต่างๆ แต่ไม่สามารถพ้นจากความทุกข์ได้ จึงทรงเปลี่ยนวิธีการบำเพ็ญเพียรทางจิตโดยยึดหลักทางสายกลาง และได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เมื่อพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษา เราก็มาถึงแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ อยู่ในหน้าที่ห้านะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้อง หนึ่ง การกระทำของเด็กในภาพเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาอย่างไร หนึ่ง ส่งเสริมให้พระสงฆ์ออกมาบิณฑบาตมากๆ สอง ส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาคงอยู่ต่อไป สาม ส่งเสริมให้มีวัดมากขึ้น เฉลยนะคะ เป็นข้อที่สองนะคะ ส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาคงอยู่ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง การกระทำของเด็กในภาพมีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง ทำให้มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สอง ทำให้พ่อแม่ชมเชย เฉลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ทำให้มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ข้อที่สาม นักเรียนเคยปฏิบัติเหมือนเด็กในภาพหรือไม่ หนึ่ง ไม่เคย สอง เคย คุณครูยกตัวอย่างเป็นข้อที่สองนะคะ เคย ในโอกาสใด หนึ่ง วันพระ สอง วันคล้ายวันเกิด สาม วันสำคัญทางพุทธศาสนา ของคุณครูยกตัวอย่างเป็นสามข้อเลยนะคะ ก็คือวันพระ วันคล้ายวันเกิด แล้วก็วันสำคัญทางพุทธศาสนา ข้อที่สี่ การปฏิบัติเหมือนเด็กในภาพสอดคล้องกับคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใด หนึ่ง รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง มีวินัย สาม ใฝ่เรียนรู้ เป็นการรักชาติ ศาสนา และก็พระมหากษัตริย์นะคะ ต่อไปนะคะ ในหน้าที่เจ็ดนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพหรือจะติดภาพนะคะ เอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คุณครูยกตัวอย่างเป็นเอกลักษณ์ในการไหว้นะคะของคนไทยนั่นเอง ข้อที่หนึ่งนะคะ เอกลักษณ์ของชาติไทยในภาพเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาในด้านใด หนึ่ง วัฒนธรรมประเพณี สอง อุปนิสัย สาม วิถีชีวิต ของคุณครูเป็นการไหว้นะคะ ก็จะเป็นวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีนะคะ ข้อที่สอง จากภาพแสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างไร คุณครูยกตัวอย่างเป็นแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถเขียนในรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ ตามความคิดของเรานะคะว่า เราเห็นภาพแล้วนะคะ เราคิดว่าในภาพนี้มันมีความ สอดคล้องกับพระพุทธศาสนาอย่างไรนะคะ ของคุณครูเป็นการไหว้นะคะ ก็ จะเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนานะคะ ในการสอนให้พุทธศาสนิกชนนะคะ รู้จัก เคารพผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะในหน้าที่เจ็ดอยู่นะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในแผนภาพให้สมบูรณ์นะคะ จะมีทั้งหมดสี่ตัวเลือก ในข้อที่หนึ่งนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะ ข้อที่สอง พระราหุล ข้อที่สาม พระนางสิริมหามายา ข้อที่สี่นะคะ พระนางยโสธรานะคะ แผนภาพนะคะ แสดงพุทธประวัตินะคะของพระพุทธเจ้า คุณครูนะคะก็เป็นตัวอย่างให้นะคะ ในกรอบแรกนะคะก็คือ มีพระเจ้าสุโธทนะนะคะ ในกรอบที่สองนะคะก็คือ พระมเหสีของพระเจ้าสุโธทนะคือใครเอ่ย คือพระนางสิริมหามายานะคะ บุตรของ พระเจ้าสุโธทนะกับพระนางสิริมหามายาชื่ออะไรเอ่ย ชื่อเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ได้สมรสกับพระนางอะไรเอ่ย พระนางยโสธรานะคะ ได้มีบุตรชื่อ ชื่อพระราหุลนั่นเองนะคะ หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ได้ออกผนวดแล้วเป็น เป็นพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็เรียนเกี่ยวกับวันนี้นะคะเราก็เรียนเกี่ยวกับพุทธศาสนานะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะ ก็จะมีวัฒนธรรมนะคะในการไหว้ มีประเพณีนะคะที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับ ศาสนานะคะ เช่น ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีชักพระนะคะ อุปนิสัยของคนไทยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีเมตตากรุณาต่อผู้อื่นนะคะ มีความกตัญญูกตเวที มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ แล้วก็มีการรู้จักการให้อภัยกันนั่นเองนะคะ วิถีชีวิตนะคะของเรานะคะ มีความผูกพันเกี่ยวกับ ศาสนานั่นเองนะคะ ก็จะมี การทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ การทำบุญวันเกิดนะคะ มีการ อุปสมบทนะคะ ก็คือการบวชนั่นเองนะคะ คำว่าอุปสมบทนะคะก็จะเป็นการบวชพระนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นชายที่มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ก็จะเป็นการบวชเณรนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับ พุทธประวัตินะคะของพระพุทธเจ้านะคะ คือเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ เป็นบุตรของพระเจ้าสุทโธทนะนะคะ กับพระนางสิริมหามายานะคะ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติเมื่อ วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะคะ ศึกษานะคะด้านศิลปวิทยานะคะหลากหลายแขนง ได้มีการ เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ได้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรานะคะ และมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนนะคะ ก็คือ พระโอรสชื่อว่าพระราหุลนั่นเองนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ได้พบกับเทวทูตทั้งสี่ก็คือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะนะคะ ทำให้เป็นจุดประกายนะคะในการอยากหลุดพ้นนะคะ และได้ทำการออกผนวดนะคะ และได้ตรัสรู้พระพุทธเจ้านะคะ เมื่อวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะคะ วันนี้นะคะเราก็เรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย